สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ วันนี้ข้าเจ้าจะพาเพื่อนๆมาทำพริกยัดไส้นะเจ้า ส่วนผสมก็จะมีหมูสับกระเทียมรากผักชี พริกหนุ่มผักชี พริกแกงเผ็ด พริกไทย ไข่ ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสปรุงรสนะเจ้า เริ่มแรกเราจะโขลกกระเทียมกับรากผักชีก่อนเนาะ ปกติต้องมีพริกไทยเม็ดเนาะ พอดีหมด เป็นอย่างเดียวพริกไทยป่นแตนก็ได้ เจ้า จากนั้นเราก็จะใส่ผงปรุงรสเนาะ ใส่ไปให้น้อย คือมันได้รสชาติให้น้อยนะเจ้า ต่อไปซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ขาดไปได้ก็คือพริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า สูตรลับเฉพาะของข้าเจ้าคนเดียวนะเจ้า ต่อไปพริกไทยป่น จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ ปกติเพิ่นต้องเอาไปตำในโคกเนาะ พอดีโคกข้าเจ้ามันก็น้อยไปน้อยเนาะ เป็นอย่างใจก็ได้ มีอย่างใดก็ใจอย่างอันเนาะ ของเราง่ายๆสไตล์บ้านๆ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่นะเจ้า ปกติเพิ่นใช้ไข่ไก่เนาะ พอดีไข่ไก่หมด เอาไข่เป็ดก็ได้เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เจ้า สีสันงามขนาด จากนั้นเราก็จะใส่ผักชีนะเจ้า ปกติว่าโรยหน้าเนาะ วันนี้เราจะยัดไส้ละ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราก็หมักไว้สักสามนาทีนะเจ้า ต่อไปเรามาปาดไส้พริกออกเนาะ อันนี้เพิ่นฮ้องพริกหนุ่ม ปกติพริกหนุ่มมันจะสีเขียวเข้มกว่านี้นะเจ้า อันนี้เพิ่นฮ้องน่าจะฮ้องพริกหนุ่มหยวกเนาะ อันนี้ก็จะเอาไส้ในมันออกเนาะ เพราะมันเผ็ด เม็ดก็เผ็ดอยู่ ถ้าใครมักเผ็ดก็ละเม็ดไว้สักหน่อยเนาะ อ่า อันนี้ข้าเจ้าขอแนะนำให้ใส่ถุงมือนะเจ้า เพราะมันฮ้อนโยกๆเลย เกิ่งวันก็ยังมาหายเตื้อเนาะ ฮ้อนมือ ต่อไปเราจะมายัดไส้กันละ ข้าเจ้าก็งงตัวเก่าเนาะ งืดตัวเก่า อย่างใส่ถุงมือข้างขวาวะ มันต้องใส่ข้างซ้ายกะ เออ มือนี่ มือข้างซ้ายนี่จกเข้าไปในพริก ข้างขวานี่บ่โดนอย่างเลย <laughs> ตลกตัวเก่า มือมันจะบ่ฮ้อนตอนที่เรากำพริกนะเจ้า แต่เราจะยะแล้วกินแล้วเสร็จเรียบร้อยเพราะมันจะฮ้อนที่หัวแม่มือเลย เพราะว่าหัวแม่มือเราจกเข้าไปในพริกอะเจ้า <laughs> หมดนี่ก็ได้หกแก่นนะเจ้า แต่หมูก็ยังเหลืออยู่เนาะ เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ จากนั้นเราก็เอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะเจ้า เรียงให้งามๆนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้หกแก่นเนาะ สวยงามเจ้า ต่อไปเราก็จะเอาไปทอดละเนาะ โดยเราจะใช้ความร้อนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะเจ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ สามนาทีนะเจ้า ยี่สิบ นาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน มา โอ้ย สวยงามเจ้า สีสันน่ากินมาก จากนั้นเราก็ไปจัดจานนะเจ้า เราจะราดด้วยซอสมะเขือเทศเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนักๆนะเจ้าที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า